ระวัง หนึ่งสองสามยิ้มด้วยเก๋ยิ้มให้ดี เออนะ เอาระวังนะหนึ่ง สองสามยิ้มด้วยเก๋ยิ้มเออจักหน่อยก็ยังดี เลยเซ็งบอกให้มายืนคุยกันมายืนถ่ายรูปถ้าได้ เอาเข้าไปเนี่ยเออนั่นแหละนั่นแหละ ตลกตลกนี่แกจะคาดความเครียดทีหลังนะนะทีหลังมายืนตรงนี้แล้วคุยไปเลยนะคุยเรื่องอะไรไปเลยนะมาถึงยืนอย่างนี้แล้วถ่ายรูปเลยพรุ่งนี้มารับรูปนะครับโหลละสิบสองบาท ลดให้ อือหือจริงๆเลยเก๋ประจำอือหือ หมาจะยังโก้เลยเสียฟอร์มหมด